นะนักกอล์ฟฮะคุณธงชัยใจดีเนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่ดีเคยไปสัมภาษณ์นะครับว่ามีอาการ มีอาการ ปวดหลังนะครับแล้วก็เวลาไปแข่งที่ที่ต่างประเทศเนี่ย แน่นอนครับนักกอล์ฟระดับโลกอย่างนี้เนี่ยเขาไปนอนโรงแรมอย่างดีครับปรากฏว่าเขาบอกเขานอนที่เตียงไม่ได้ครับให้ถุงกอล์ฟนอนเขาต้องลงมานอนที่พื้น ถ้าเตียงราคาแพงๆทำให้หายปวดหลังได้จริงนะฮะทำไมธงชัยใจดีต้องมานอนบนพื้นโรงแรมครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเตียงไม่ใช่คำตอบ นะครับว่าเตียงที่ที่ดีเตียงที่แพงช่วยหายปวดหลังปัจจัยสำคัญยังมีอะไรหลายๆอย่างเพียงแต่ว่าเตียงที่ไม่มีคุณภาพเป็นแบบใดครับเมื่อเรานอนไปแล้วตื่นขึ้นมาลองลุกดูนะครับถ้ามันบุ๋มลงไปอันนี้ไม่ดีอันนี้ต้องเปลี่ยน นะครับเตียงที่แข็งเกินไปนอนแล้วรู้สึกไม่ค่อยสบายอันนี้ก็ต้องเปลี่ยน นะครับ จริงๆแล้วถ้าอยากจะเปลี่ยนเตียงหรือเปลี่ยนที่นอนหรือฟูกเนี่ยผมอยากแนะนำว่าให้เริ่มต้นจากราคาถูกๆก่อนนะครับเพราะบางที ของแบบนี้เนี่ย ชอบไม่เหมือนกันนะครับ มหาจำลองครับนอนหมอนไม้ไม่เห็นปวดคอไม่เห็นปวดหลังพระทิเบตครับนอนบนต้นไม้นอนบนก้อนหินก็ไม่เห็นปวดหลัง นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องลองดูว่าเป็นเพราะอะไร นะครับ ข้อที่สิบครับ อุบัติเหตุอันนี้หลีกเลี่ยงยากนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังครับเพราะตัวอุบัติเหตุเนี่ยทำให้เรามีโอกาสถูกผ่าตัดเด็กคนนี้ก็ไปเล่นซนมานะครับเอาหัวไปยัดที่เก้าอี้แล้วก็แกะไม่ออกนะครับ นะฮะ มอเตอร์ไซค์นะครับมีลูกมีหลาน ก็บอกว่าอย่างนี้ครับคุณหมอเนี่ยเวลารักษาโรคทุกชนิดไม่กลัวเลยครับกลัวอย่างเดียวคือเรื่องของอุบัติเหตุเพราะบางครั้งช่วยเหลือไม่ทัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีลูกมีหลานก็ระวังนิดนึงนะฮะถ้าจะขี่มอเตอร์ไซค์ก็ ให้มันพร้อมทุกอย่างนะครับเครื่องป้องกันให้ดีๆอย่าใส่หมวกกันน็อกอย่าไปขี่สวนทางปัจจุบันเนี่ยกฎจราจรของบ้านเรานี่ต้องถือว่าระดับแย่มากๆครับเราตื่นขึ้นมาเราจะเห็นทุกคนที่ขับย้อนศรอย่างหน้าตาเฉยนะครับที่ทำให้การพัฒนาการผ่าตัดรักษาคนไข้อุบัติเหตุของเมืองไทยจึงเป็นอันดับหนึ่งของโลกครับทุกคนต้องมาดู เพราะผมเคยไปอยู่ที่ออสเตรเลียเนี่ยจะไปดูเคสผ่าตัดเนี่ยนะเกี่ยวกับอุบัติเหตุเนี่ยไปอยู่เกือบประมาณเดือนหนึ่งมีแค่รายเดียวครับและเป็นอุบัติเหตุแบบเล็กๆน้อยๆครับตกไม้ตกตกไอ้นั่นฮะตกรั้วไม้ทิ่มไปนิดหน่อย ปรากฏว่าเขามาดูเมืองไทยเขาตกใจมากครับโอ้โหมีพังขนาดนี้มีหัวยุบลงไปครึ่งหนึ่งมีขาหักไปซีกหนึ่งอย่างเงี้ยเขาไม่เคยเห็นครับนะเหตุผลเพราะว่า หนึ่งเราไม่รักษากฎสองคือเราเราต่างคนต่างรีบเพราะกฎจราจรนะครับเพราะว่าเราก็อยากจะรีบไปทำงานสามคือความรับผิดชอบสี่การบังคับใช้กฎหมายไม่ดีนะครับ นะฮะนี่คือตัวอย่างหนึ่งครับซึ่งอาจจะเกิดกับทุกคนในห้องนี้ได้ยิ่งอยู่ใกล้ท่าเรือตรงนี้แหละครับนะฮะ รถคันนี้ครับแบกของมาเต็มคันเลยนะครับแล้วก็แน่นอนครับเวลาเขาเอามาวางตรงรถบรรทุกเนี่ยไม่มีการเกี่ยวนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าในต่างประเทศเป็นแบบนี้หรือเปล่าเหตุผลที่เขาไม่เกี่ยวเขาจะได้ง่ายครับเวลาเอามาเอามาที่ท่าเรือเขาจะได้ยกลงมาได้เผอิญช่วงที่เขาตีโค้งเนี่ย มันหล่นครับนะแล้วดูนะครับเกิดความเสียหายอะไรบ้าง มีรถหลายๆคันนะครับซึ่งไม่แน่ว่าในอนาคตเราไม่รู้จะอยู่ในนี้หรือเปล่า เพราะเราอยู่ในสังคมแบบนี้นะครับ นะนี่ครับมีทั้งอะไรนะฮะรถคันแรกด้วยนะครับ โปรเจกต์ใหม่ใช่ไหมฮะรถคันแรกนะฮะยุบลงไปนะฮะไปแทงแทงหวยได้นะครับผมใบ้มาหลายครั้งแล้ว ไม่เคยถูกสักที นะครับ นะฮะลองคิดถึงคนข้างในนะครับว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ เขาก็พยายามนะฮะโหเห็นแขนคนโผล่ออกมานี้ครับก็ให้น้ำเกลือก่อนเพราะว่ากลัวว่าจะเสียเลือดเยอะนะฮะนะเห็นมือโผล่มาแบบนี้ไม่รู้เคลื่อนไหวหรือเปล่านะฮะหน้ารถก็ยังมีรถเล็กๆเป็นที่ระลึกนะครับไม่คิดว่าจะเจอรถใหญ่แบบนี้นะครับ นะก็ใช้เครื่องถ่างนะฮะนะนี่เป็นเหตุการณ์ปัจจุบันนะครับเครื่องถ่างก็ทันสมัยมากขึ้นนะครับใช้เป็นหม้อลมดันขึ้นมานะครับ แล้วก็ ไม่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 ตายฮะให้น้ำกินได้นะครับออกมาได้สำเร็จ นะครับ ไม่รู้ว่าจะเกิดกับเราวันไหนนะครับเพราะฉะนั้นเจอรถพวกนี้ก็ห่างๆนะครับอย่าไปใจร้อนแข่งกับเขานะครับให้เขาไปก่อนนะครับนะฮะเพราะว่าผมผมขับรถไปกับเพื่อนสองสามคนที่เป็นหมอกระดูกด้วยกันเนี่ย เวลามีมอเตอร์ไซค์มาปาดหน้ามีอะไรรถมาปาดหน้าก็คิดว่าให้ใจเย็นๆครับพวกนี้คือลูกค้าของผมทั้งนั้น <laughs> คิดอย่างนี้เราก็จะจะไม่ใจร้อนไปปาดเขากลับนะครับ นะฮะ ทีนี้อุบัติเหตุเกี่ยวข้องกับการผ่าตัดอย่างไรครับก็คือว่าเวลาเรามีอุบัติเหตุเนี่ยสมัยก่อนเราจะแย่มากก็จะมีพวกมูลนิธิเข้าไปถูลูกถูกังนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าทำให้ไขประสาทถูกทำลายมากขึ้น ในต่างประเทศเคยวิจัยพบว่าคนไข้ที่เป็นอัมพาตตลอดชีวิตจากการอุบัติเหตุเนี่ยไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุนะครับแต่เกิดจากการขนย้ายที่ไม่ค่อยดี นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยกันกระจายข่าวนะครับว่าเวลาขนย้ายอย่าไปถูรักถูรักถูกังนะต้องมีเครื่องคอยป้องกันคอคอยป้องกันหลังนะครับ มีดาราคนหนึ่งน่าน่าเสียใจมากครับเขาเก่งมากเลยครับมาจากนอกโลกครับ ซูเปอร์แมนครับ เขาไปขี่ม้านะฮะแล้วคอก็กระแทกกับพื้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าผมไม่ทราบว่าเป็นเพราะการเคลื่อนย้ายหรือเป็นเพราะความรุนแรงจากการตกนะครับทำให้เขาเป็นอัมพาตตั้งแต่ศีรษะลงมานะฮะซูเปอร์แมนของเราก็เลยกลายเป็นคนธรรมดาซึ่งต้องนั่งรถเข็นนะครับไม่สามารถขยับแขนได้นะครับเขาใช้ปากเนี่ยในการบังคับนะครับในในประเทศอเมริกาเนี่ยเขามีเครื่องมือที่มันใช้ปากบังคับเคลื่อนไหว ตัวนี้ก็ต้องใส่ท่อออกซิเจนครับเพราะเขาหายใจเองไม่ได้เนื่องจากปอดเขาไม่ขยายตัว นี่คือลูกสาวของเขานะครับเขาก็พยายามที่จะ คิดค้นงานวิจัยการใช้สเต็มเซลล์เข้าไปฟื้นฟูไขประสาทที่ถูกทำลายแล้ว ปรากฏว่ายังไม่สำเร็จเขาเขาเสียชีวิตไปก่อนครับ นะครับปัจจุบันมูลนิธิเขาไม่ทราบว่ายังอยู่หรือเปล่านะครับ เฮ้ยเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ผมจำได้แม่นอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือว่าตอนที่ผมเป็นนักเรียนแพทย์ ไปอยู่แผนกสมองเนี่ยที่จุฬาเนี่ยนะครับ ยกเว้นอุบัติเหตุที่รุนแรงต้องระวังนะครับนะฮะเหตุผลเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ไขประสาทนี่ธรรมชาติออกมาออกแบบมาได้ดีมากนะครับมีกระดูกสันหลังแข็งแรงปกป้องอยู่นะครับแต่อุบัติเหตุมันรุนแรงครับเกินคาดหมายรายนี้เมื่อสักประมาณสิบสี่ปีที่แล้วฮะหักหมดเลยนะครับมอเตอร์ไซค์ครับหักทับเส้นประสาทสมัยก่อนเทคโนโลยีเราก็ไม่ได้มีมากนะครับก็ใช้ เหล็กเข้าไปดามไปดึงนะครับซึ่งโชคดีรายนี้นี่เข้าไปทันนะครับก็คือว่า พออุบัติเหตุปุ๊บเข้าไปผ่าภายในหกชั่วโมงก็ถือว่าโชคดีก็กลับมาฟื้นได้เดินได้นะครับ นะอย่างที่บอกนะครับก็ต้องระมัดระวังนะฮะ บางคนครับ คนสูงอายุของเรานะครับที่ต้องเจอก็คือในห้องน้ำที่นอน บันไดลื่นแล้วก้นกระแทกกระดูกสันหลังนี่ยุบลงไปครับ ผ่าเข้าไปเพื่อไปดึงให้ให้หลังไม่โก่ง เราเห็นคนสูงอายุที่เดินตามตลาดเขาก็หลังโก่งเนี่ยบางทีเขาหกล้มแบบนี้ครับก้นกระแทกพื้นนะครับ ข้อสิบเอ็ดก่อนข้อสุดท้ายก็คือยาครับมีใช้ช่วยไหมถามว่าเขาต้องบอกว่าช่วยครับเพราะว่ายาเนี่ยมีหลายแบบนะครับมียาแก้อักเสบแต่ต้องใช้ยาอย่างฉลาดครับยาพวกนี้เนี่ยแก้ปวดแก้อักเสบใช้ชั่วคราวเท่านั้นครับอย่าไปกินตลอดนะครับส่วนใหญ่ถ้าถามตามประสบการณ์ของผมเนี่ยผมให้แค่สองสองอาทิตย์ ถ้าสองอาทิตย์แล้วไม่ดีขึ้นต้องหาสาเหตุแล้วนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับอย่าไปฝืนกินยาต่อ เพราะยาพวกนี้กินปุ๊บหายปวดปั๊บก็จริงครับแต่เมื่อหยุดยาต้นเหตุไม่แก้อาการปวดหลังก็จะกลับมาใหม่ อีกกลุ่มหนึ่งเป็นยาที่กินได้นานขึ้นมากกว่าสองสัปดาห์ก็คือเรื่องของยาเส้นประสาทนะครับยาพวกนี้เอามาใช้เพื่ออะไรครับเอามาใช้ในกรณีที่เส้นประสาทหลังอักเสบนะครับแล้วเราจะต่อสู้กับมันโดยไม่ผ่าตัดเราก็ต้องมีระยะเวลาในการฟื้นฟู ในช่วงแรกๆเราไม่มีอะไรไปสู้กับมันเลยเราก็ต้องกินยาลดการอักเสบเส้นประสาทกินยาลดการอักเสบกล้ามเนื้อกินยาบำรุงปลายประสาทหลังจากนั้นก็เริ่มมีการฟื้นฟูกล้ามเนื้อหลังเริ่มมีการปรับวงจรชีวิตแบบใหม่จนกระทั่งกล้ามเนื้อหลังกลับมาแข็งแรงเหมือนเก่าสู้กับชีวิตประจำวันได้ถึงจะประสบความสำเร็จในการที่ไม่ต้องถูกผ่าตัดหลังนะครับ ยาบำรุงกระดูกก็สำคัญครับนะปัจจุบันก็ในคนสูงอายุก็มียาบำรุงกระดูกหลายตัว ในสมัยก่อนเนี่ย เอาสมัยนี้ดีกว่าฮะในสมัยนี้เนี่ยเราจะบอกว่าคนไหนเป็นคนรุ่นเก่าคนรุ่นใหม่เนี่ย เราจะดูดูด้วยด้วยเรียกว่า ค่าของวัดความหนาแน่นของกระดูกครับนะฮะถ้าเราไปตรวจปุ๊บแล้วกระดูกเราบางเนี่ยอย่างนี้ถือว่าเป็นคนรุ่นเก่านะฮะปัจจุบันคนรุ่นใหม่เนี่ย ก็จะตระหนักเรื่องพวกนี้ใช่ไหมครับมีการดื่มนมมากขึ้นมีการทานยาบำรุงกระดูกมากขึ้นวัดออกมาก็มักจะสูง เพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าการกิน นมการกินแคลเซียมสูงเนี่ยจะช่วยได้ช่วงสามสิบปีแรกเท่านั้นที่จะทำให้กระดูกแข็งแรงหลังจากสามสิบปีไปแล้วกินเพื่อไปทิ้งแต่ถ้าไม่กินเนี่ยก็ยิ่งบางเร็วขึ้นก็ต้องกินแต่ช่วงสามสิบปีแรกสำคัญครับถ้ามีลูกหลานก็เน้นให้เขากินนมเยอะๆครับก็จะมีประโยชน์ ข้อที่สิบสองเป็นข้อที่สำคัญที่สุด นะครับสิบเอ็ดข้อไม่ทำแต่มีข้อที่สิบสองก็รอดจากการผ่าตัดได้ครับถ้าในกรณีสิบสองข้อนี้เนี่ยทำแล้วเนี่ยยังไม่ค่อยได้ผลยังมีอาการอยู่เนี่ยคุณหมอจะมีวิธีอย่างไรไหมครับที่จะทำให้คนไข้ไม่ต้องถูกผ่าตัดนะครับซึ่งจะสรุปได้ถึงประมาณหกวิธีนะครับ หกวิธีในการในการรักษาคนไข้อันนี้ของคุณหมอทำเองนะฮะไม่ใช่ของคนไข้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสไลด์ที่เราพูดไปแล้วนะครับ ตัวหมอนรองกระดูกที่เคลื่อนแบบนี้ครับถ้าเคลื่อนมากๆใหญ่ขึ้นมากๆเนี่ยเวลาเราไปเอาออกเนี่ยบางที มันไปกดอยู่ข้างในนะฮะแล้วก็ทับเส้นประสาทมากๆเนี่ยออกมาที่ยาวขนาดนี้ครับ หมอนรองกระดูกนะครับ ตรงนี้ครับสีสีนี้นะครับไม่ใช่ไม้บรรทัดนะครับ <laughs> ฮะหรือในบางคนครับจะเห็นว่ากระดูกสันหลังตัวนี้ยุบลงไปนะฮะหกล้มก้นกระแทกพื้นนะฮะกระดูกสันหลังป้องนี้ยุบป้องอื่นจะเห็นว่าสูงอยู่ คนกลุ่มนี้ก็จะตัวเตี้ยลงฉับพลันนะครับ วันนี้หกล้มพรุ่งนี้ตัวเตี้ยลงสองเซนหลังโก่งขึ้น นะครับ ในบางคนครับกระดูกสันหลังมันไม่อยู่ตรงกันครับมีกระดูกสันหลังเคลื่อนนะฮะเวลาก้มเนี่ย หรือเวลาแอ่นเนี่ยก็จะเคลื่อนเพิ่มมากขึ้น นั่งเก้าอี้ไปสักพักหนึ่งนะครับพอจะลุกขึ้นจะเดินเนี่ย ต้องตั้งหลักก่อนต้องยืนนิ่งๆก่อนห้านาทีถึงจะกล้าเดินนะครับเป็นอาการของกระดูกสันหลังเคลื่อนนะครับเห็นไหมฮะว่าสี่กับห้าไม่ตรงกันครับ ปัจจุบันเราก็มีเครื่องไม้เครื่องมือในการช่วยทำให้เราไม่ต้องผ่าตัดคนไข้และทำให้คนไข้หายอักเสบจากอาการปวดเส้นประสาทอาการบวมเส้นประสาท เครื่องมือตัวนี้เราเรียกว่าเอ็กซเรย์ real time นะครับเวลาเอ็กซเรย์ปุ๊บเนี่ยเห็นภาพเคลื่อนไหวถ้าคนไข้ขยับเนี่ยก็เหมือนกับกระดูกขยับตามไปด้วยนะครับไม่ได้ไปเอ็กซเรย์ในในในรูปเอ็กซเรย์เหมือนทั่วๆไป เวลาเราใช้เนี่ยเราก็สามารถที่จะผ่าตัดไปด้วยดูรูปไปด้วยว่ากระดูกสันหลังอยู่ตำแหน่งไหน นะครับ ปัจจุบันเครื่องไม้เครื่องมือก็ทันสมัยครับมีเอ็กซเรย์ทั้งทั้งสองมิติสามมิตินะดูทั้งด้านข้างแล้วก็แล้วก็ด้านตรงๆพร้อมๆกัน นะฮะก็ทำให้เราสามารถพัฒนาเทคโนโลยีเข้าไปช่วย ในการใส่สายในการฉีดยาในการทำอะไรก็ตามทำให้คนไข้ก็ไม่ต้องถูกผ่าตัดไม่ต้องนอนพักโรงพยาบาลนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นกล้องนะฮะเป็นกล้องอย่างหนึ่งที่ใช้ในการผ่าตัดกระดูกสันหลังนะครับทำให้ภาพขยายเนี่ยเกือบร้อยเท่านะครับทำให้เห็นภาพชัดขึ้น คนไข้ก็โอกาสถูกกระทบกระเทือน เส้นประสาทก็น้อยลงนะครับตัวหนึ่งก็ไม่กี่ตังค์ครับน่าจะซื้อรถเบนซ์ได้ตั้งสามคัน <laughs> นะครับ อันนี้ก็ต้องพึ่งพาพวกโรงพยาบาลที่เขามีงบนะครับ แล้วต่างประเทศมีอะไรบ้างครับอันนี้เป็นเครื่องมือตัวหนึ่งซึ่งเขาเรียกว่าเป็นเครื่องมือใช้ในการใส่สกรูเข้ากระดูกสันหลังโดยที่ไม่ต้องเปิดแผลผ่าตัดนะครับส่วนใหญ่คุณหมอก็จะร่วมมือกับทางวิศวกรในการคำนวณว่าตำแหน่งที่จะเล็งเนี่ยทำยังไงก็ตามเนี่ยเราเล็งจากข้างนอกได้ไหมไม่ต้องเปิดแผลเข้าไปได้ไหม ทางวิศวกรก็จะออกแบบเครื่องมือมาให้มันมุดเข้าไปใต้กล้ามเนื้อนะครับแล้วก็เจาะรูผ่านทางผิวหนังใช้เอ็กซเรย์เข้าไปช่วยนะครับเพื่อทำให้เวลา ใส่สกรูกระดูกสันหลังไม่ต้องเปิดแผลผ่าตัดนะครับมีเครื่องไม้เครื่องมือนี่ฮะนี่คือเข็มฉีดยาแบบใหม่ครับไม่เป็นโลหะอีกต่อไปแล้วนะครับไอ้เครื่องมือตัวนี้เนี่ยเราสามารถทำให้มันเลื้อยซ้ายเลื้อยขวาได้ด้วยเหมือนงูเลื้อยครับ เพราะฉะนั้นเราก็รู้ว่าช่องไขประสาทมันมีช่องว่างอยู่เราสามารถเอาเอาตัวนี้เลื้อยเข้าไปในช่องไขประสาทนะครับแล้วเอายาเข้าไปฉีดเอาเลเซอร์เข้าไปเผาหมอนรองกระดูกทำให้หมอนรองกระดูกนั้นยุบลงไป นะครับ เครื่องมือตัวเมื่อกี้นี้เนี่ยทำในเมืองไทยเอาเข้ามาใช้ในเมืองไทยหลายเดือนแล้วนะครับแต่ตัวนี้ยังไม่มีนะฮะตัวนี้ก็เป็นเครื่องเข้าไปปั่นหมอนรองกระดูกโดยการเจาะช่องเข้าไปเหมือนกันครับหมอนรองกระดูกที่อันไหนที่มันเสียแล้วก็ไปปั่นปั่นให้มันกลายเป็นคล้ายๆของเหลวแล้วก็ดูดออกมานะครับ ตอนที่ไปดูงานนะครับอันนี้เป็นกระดูกเทียมครับในกรณีที่กระดูกคนไข้ไม่ค่อยมีครับเช่นเป็นเนื้องอกหรือมะเร็งไปทำลายกระดูกนะครับหรือว่ากระดูกยุบลงไปมากๆเนี่ยสมัยก่อนเราต้องตัดกระดูกสะโพกออกมาหรือกระดูกหน้าแข้งออกมาใส่แทน ปัจจุบันในต่างประเทศก็พัฒนา กระดูกขึ้นมามีสองแบบคือกระดูกเทียมกับกระดูกจริงๆนะครับที่ต่างประเทศเนี่ยเขาซื้อขายกันครับมี บริษัทเอกชนเนี่ยเราจะเอากระดูกหน้าแข้งหนึ่งอันเข้ามาให้เราทั้งหน้าแข้งได้เลยครับ คือเอามาจากศพเลยครับนะฮะซึ่งซึ่งไอตัวกระดูกอย่างนี้เขาก็เอามาได้เป็นกระดูกปนๆเอาเอามาให้เราได้โดยการทำการฆ่าเชื้อเชื้อโรคแล้วก็เคยถามเขาว่า บริษัทเนี่ยร่วมทุนกับทางรัฐบาลของทางประเทศต่างๆที่เขามีอยู่นะครับสามารถทำได้แต่ในเมืองไทยยังเป็นรูปของการบริจาคยังทำไม่ได้แล้วก็อวัยวะที่เราต้องการบางทีมีไม่มากพอครับ นะฮะอันนี้คือเครื่องมือสองกล้องนะฮะที่เขาบอกผ่าตัดสองกล้องสองกล้องเป็นแบบนี้ครับ นะเป็นช่องเล็กๆเข้าไปแทงเข้าไปผ่านเอ็กซเรย์เข้าไปดูนะฮะอย่างรายนี้คราวนี้ขั้นที่ผ่าที่หลังนะครับรายนี้คือผ่าที่คอนะฮะกระดูกสันหลังส่วนคอซึ่งเริ่มต้นจากออฟฟิศซินโดรมที่เมื่อกี้ถามนะฮะเป็นออฟฟิศซินโดรมนานๆเข้าโอกาสจะเป็นกระดูกสันหลังเสื่อมที่คอหรือหมอนรองกระดูกเสื่อมที่คอหรือกระดูกสันหลังเสื่อมที่คอที่มีหินปูนเกาะก็ทำให้ต้องไปทับเส้นประสาทก็ต้องเข้าไปผ่านะฮะ นี่คนไข้ก็นอนหงายนะฮะเจาะช่องตรงนี้เข้าไปต้องเล็งดีๆนะครับเล็งผิดถูกหลอดอาหาร <laughs> เล็งผิดถูกหลอดลมหรือเล็งผิดไปโดนไขประสาทก็อัมพาตทั้งตั้งแต่คอลงมานะครับ อันนี้เป็นการใช้เลเซอร์ที่เมืองไทยยังไม่มีนะครับก็คือเปิดช่องบริเวณบริเวณ ก้นกบด้านหลังนะครับและใส่สายตัวนี้เข้าไป ปัจจุบันของเราเข้ามาเนี่ยเป็นตัวที่ยังไม่ได้ใช้เลเซอร์ ตัวใช้เลเซอร์เนี่ยยังเป็นขั้นตอนทดลองทำอยู่นะฮะตอนที่ผมไปดูนี่เขาทำได้ประมาณแค่หนึ่งร้อยห้าสิบรายเท่านั้นนะครับแล้วก็ต้องรอดูติดตามต่อไปแต่ก็เป็นการพัฒนาจากการใส่สายเข้าไปฉีดยานะครับ ตำแหน่งที่เขาเข้าไปก็คือตรงบริเวณหลังนะครับโดยเข้าไปผ่านเครื่องเอ็กซเรย์ก็ไม่ต้องเปิดผ่าตัดเหมือนกัน